Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่ากึ่งเขียวกึ่งแดงเนาะแต่เดี๋ยวสักพักก็คงที่จะมีการขยับราคาขึ้นมาเนาะเราอาจที่จะมีความเขียวความแดงเฉพาะบางเหรียญเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าบ้องเจ้าตัว MO แต่ว่าพีนัทเนี่ยติดลบไป 14% แต่เดี๋ยวก็น่าจะกลับขึ้นมาได้สักแป๊บหนึ่งเนาะทีนี้ครับเราก็ขอมาอัปเดตในส่วนของตัว Luna เนาะหรือว่าตัว Terra นะที่มีการเข้าไปซื้อของตัว Bio Economy ก่อนหน้านี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นการฟันธงไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอให้เขาเนี่ยออกมาแถลงการนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวนี้ครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วครับว่า Binance Lab เนี่ยลงทุนในตัว Terra นะครับแล้วก็ตัวเปอร์ลินนะในปี 2009 ถูกไหมครับโดยเปอร์ลินเนี่ยก่อตั้งคุยคุณดอจินสันนะครับและคุณดอจินสันเนี่ยก็นะครับก่อตั้งในส่วนของตัว Bio Economy นะครับแล้วก็ตัว Bio Economy เนี่ยก็เข้ามาซื้อตัว Terra ในวันก่อนเนาะและเดี๋ยวเรามาดูประกาศจากตัวของ Binance นะครับ อันนี้เอามาจาก Binance เลยนะ เพราะว่า Binance เนี่ยก็ได้ลงทุนไปในส่วนตัวเครือข่ายของตัว Terra เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวเครือข่ายของตัว Terra เนี่ยเป็นระบบการเงินที่ดีกว่าสำหรับมวลชนเนาะ ทั้งในส่วนของตัวการเงินที่รวดเร็วอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Binance เนี่ย โดยเฉพาะในส่วนตัว Binance Lab ที่เป็นในส่วนของตัวหน่วยลงทุนเนาะอ่ะเขาก็ได้ลงทุนแล้วก็ซื้อในส่วนของตัว Terra Luna ที่ชื่อว่าตัว Luna อ่ะก็คือตัวคลาสสิกนะครับก่อนที่มันจะล่มสลายลงมาเนาะ โดยนะครับเนื้อหาเนี้ยเขาเนี่ยจัดขึ้นเพื่อการชี้แจงเนาะว่าเขาเนี่ยได้ลงทุนในส่วนของตัว Terra เนาะ Binance Lab เนี่ยก็ได้เห็นศักยภาพของตัว Stablecoin ก็คือเจ้าตัว USTC นี่แหละนะครับแม้แต่กระทั่งในส่วนของตัว JP Morgan ด้วยนะ อันนี้ก็คือลิงก์ที่เขาเอาไว้ในส่วนของตัวการเปิดเผยการชำระเงินหรือว่าสิ่งที่เขาเข้าไปลงทุนในส่วนของตัว Terra นะและนี่นะครับก็ในส่วนของตัว Binance Launchpad เนาะก็ได้ประกาศเปิดตัวโทเค็นของตัวเปอร์ลินนะไอคือที่ผมพูดถึงในส่วนของตัวคุณดอจินมือนะครับแล้วก็ได้มีเขาเนี่ยเป็นตัวสตาร์ทอัพในส่วนตัวบล็อกเชนสาธารณะที่มันรวดเร็วเนาะอันนี้ก็คือหลักฐานนะว่า ตัว Binance เนี่ยเข้าไปลงทุนในส่วนของตัว 2 ตัวนี้จริงๆในปี 2019 และในส่วนของตัว Bio Economy นะครับและในส่วนของตัวเปอร์ลินนะครับและในส่วนของตัวคุณไว้เจ้านะครับและในส่วนของตัว CEO ของคุณทรอนเนาะทุกอย่างครับมันก็เกี่ยวข้องกันกับตัวนี้นี่แหละ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปดูในส่วนตัวสมาชิกของทรอนเนาะหรือว่าในส่วนของคุณกรีนนะครับอันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงคนนี้นะครับก็เป็นสมาชิกของทอหรือเปล่านะเราก็จะได้เห็นในส่วนของตัวชื่อของเขานะ ติด dot ในส่วนของตัว THORChain เอาไว้ถูกไหมครับแล้วก็คนที่มา retweet ตัวนี้ก็คือ CEO ของ THORChain ก็ retweet ตัวนี้นะครับเราจะได้เห็นในส่วนของตัว Hardware Wallet เนาะซึ่งเขาบอกว่าฉันเนี่ยอาจจะได้ใช้สิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็กำลังเปลี่ยนเกียร์ไปที่ แล้วเราจะได้เห็นครับว่าไอ้ส่วนของตัว Hardware Wallet ที่เก็บเงินตัวนี้เก็บอะไรอยู่ครับ Terra Money เฮ้ยในนี้มีเก็บอยู่เท่าไหร่อยากจะรู้จังเลยและผมเนี่ยก็อยากรู้มากเลยครับว่าใครเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลัง และก็นะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือว่าใครที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของตัว Bio Economy นะครับก็เลยนะครับจำได้ว่าบริษัทนี้มันตั้งอยู่ในสิงคโปร์ใช่ไหมก็เลยว่าจะไปขอข้อมูลจากตัว ACRA นะครับว่านะครับไปดูเลยครับว่ามีผู้ถือหุ้นกี่คนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ก็นะติดปัญหาตรงที่นะครับพอยื่นเรื่องไปปุ๊บมันต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขอนะครับอ่ะโอเคอันนั้นก็คือจบไปนะคือเราก็ไม่ได้รู้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือไว้เขาเฉลยมาแล้วกันเนาะตอนนี้ก็นะครับเราก็รอฟังข่าวกันต่อไปนะครับว่าเขาจะออกมาแถลงการหรือว่าอนาคตข้างหน้านี้จะมี movement ยังไงเนาะเกี่ยวกับในส่วนของตัว Terra นะ แล้วก็มีนะครับในส่วนของหลายๆคนเนาะที่กลัวนะครับว่าตัว SQE นะครับหรือว่ากระเป๋าของ Binance หรือว่าสิ่งที่เขาเก็บเอามาเรื่อยๆเนี่ยครับเขาเก็บไปเยอะๆเนี่ยแล้วกลัวว่าเขาเนี่ยจะทำการเทใส่เนาะซึ่งหลายๆคนเขากลัวว่าตื่นได้แล้วนะอย่าแบบหลับตานะตอนนี้ Binance กำลังสะสมขึ้นเรื่อยๆหรือว่า SQE เนี่ยกำลังสะสมเหรียญมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเอามา dump ซึ่งเรื่องนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามองเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเขาจะ dump เขาคง dump ไปนานแล้วนะครับแต่การที่เขาเนี่ยทำราคาขึ้นราคาลงแล้วก็เก็บเหรียญนะในขณะที่คุณขายออกมาขายออกมาแต่เขาเนี่ยเก็บขึ้นเรื่อยๆเราจะสังเกตเห็นก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำคลิปออกมาครับว่าทุกๆ ครั้งที่มีการเขย่าลงมาเป็นแท่งยาวๆครับคนที่เก็บเข้าไปคือใครคนที่เก็บเข้าไปคือ SQE ก็คือ Binance นะครับที่เก็บเข้าไปในกระเป๋าเรื่อยๆทำไมเขาต้องเก็บนะครับในราคาที่บอกว่าโอเคถ้าเกิดเขาจะ dump เนาะทำไมเขาไม่ dump ให้มันแบบเป็นช็อตเป็นช็อตจบๆไปเลยแต่นี่คือเขาเก็บตอนที่พวกคุณขายออกไปอะไรประมาณนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็มีเหตุผลที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าเราลองคิดสักนิดนึงเนี่ยอาจที่จะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้นะ แต่การที่นะฮะ SQE นะครับต้องการเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุดขนาดนี้เขามีเหตุผลบางอย่างอยู่ครับแล้วเรานะครับก็พักในส่วนของตัว Terra Luna ไปก่อนเนาะตอนนี้เรามาดูในส่วนของตัวนักลงทุนเนาะเขาก็ได้แห่ถอนนะครับคำอุทธรณ์หรือว่าคำร้องทางกฎหมายต่อคุณอีลอนมัสก์ที่กล่าวหาว่าคุณอีลอนมัสก์เนี่ยควบคุมนะครับแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับ Dogecoin แล้วก็ซื้อขายข้อมูลภายในเนาะที่คุณอีลอนมัสก์ก็ชอบปั่นอยู่บ่อยๆนี่แหละอ่ะตอนนี้ครับรู้สึกเหมือนว่าพอ Dogecoin ราคาขึ้นเนาะผลประโยชน์เข้าตัวเขาก็ถอนการฟ้องร้องออกไปเนาะก็ทำให้อีลอนมัสก์เนี่ยก็ ไม่ต้องไปเจอคดีอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะแล้วก็นะครับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อย่างตัว Thomson Media Group นะครับประกาศว่าจะใช้ Bitcoin เป็นทุนสำรองของกระทรวงการคลังก็คือว่าจะเข้ามาดำเนินการเก็บตัว Bitcoin เป็นทุนสำรองนั่นเองโอ้โหก็ถือเลยครับว่าแม่เรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่าสำหรับอเมริกาแล้วก็นะครับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อย่างตัว Solidium นะครับเขาก็ได้จัดสรรกระแสเงินสด60%เพื่อซื้อ Bitcoin สำหรับนะการบริหารการเงินขององค์กรอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้นะก็ถือว่าแหมเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะนี่ขนาดยังไม่เริ่ม Bitcoin ยังอยู่ที่ 90,000 93,000 ถ้าเกิดว่าเริ่มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหก็ไม่อยากจะคิดเลยครับว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่ แล้วก็ล่าสุดนะครับตัว CFTC นะก็ออกประกาศนะเปิดทางให้นะครับตัว Bitcoin ETF มีออปชันแล้วก็เข้ามาจดทะเบียนได้เนาะอันนี้ก็สำหรับใครที่จะยื่น หรือว่าในส่วนของตัวองค์กร หรือว่าในส่วนสถาบันไหนอยากที่จะทำนะครับก็อันนี้คือเขาก็นะจัดนโยบายนั้นเตรียมพร้อมไว้รอนะ แล้วเราก็มาดูนะครับนักขุดนะครับในยุคปี 2010 เนาะก็ได้โอน Bitcoin นะที่เขาขุดได้กว่า 2,000 BTC ออกจาก wallet ของตัวเองทั้งหมดเนาะอันนี้นะครับจากข้อมูลของตัว on chain ได้รายงานว่านะครับนักขุดเนี่ยในยุคดึกดำบรรพ์เลยนะที่เขาเนี่ยขุด Bitcoin นะครับได้ประมาณสัก 2,000 BTC เนาะและเขาเนี่ยก็อดทนถือรอยาวมานะครับตลอดระยะเวลา 14 ปีนะครับตอนนี้เขาก็ได้โอนในส่วนของตัว Bitcoin ออกไปแล้วนะครับจาก wallet ของเขา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาจะทำการเทขายหรือเปล่านะ และก็ถ้าเกิดว่านะครับเราดูจากระยะเวลาที่เขาถือมาจนถึงขณะนี้นะครับตลอดระยะเวลายาวนานขนาดนี้แล้วก็ราคา Bitcoin ที่มันขึ้นมาสูงขนาดนี้ อาจที่จะมีการเทขายบ้างไม่มากก็น้อย แต่เราก็ไม่รู้ครับว่าเท่าไหร่เนาะแต่ก็นะครับเป็นการชื่นชมเนาะว่าเขาเนี่ยอดทนถือยาวได้มากๆ และถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจะขายออกไปทำกำไรบ้างบางส่วนเนี่ยก็ไม่น่าที่จะเป็นเรื่องแปลกอะไรถูกไหมครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับข่าวเหล่านี้ข่าวพวกนี้นะครับมักจะออกมาในช่วงที่ราคามันพีคๆเนาะทำให้คนตกใจกลัวบางครั้งบางทีนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวนะครับเราก็ต้องเคลื่อนไหวตามในการออกจากตลาดเนาะแต่บางครั้งบางทีมันก็ออกมาเพื่อนะครับขับไล่ตัวเล็กๆออกไปนะครับทำให้คนนี่เกิดกลัวนะครับหลังจากนั้นเนาะเขาก็ทำการปั๊มราคาขึ้นไปเนาะเราก็จะสังเกตเห็นได้จากระดับ Fear and Greed Index นะครับคือความกลัวและความโลภตอนนี้มันแตะไปที่ 90 เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหก็ถือเลยครับว่าตอนนี้โลภแบบโลภมากๆเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าโลภขนาดนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกแล้วหรือเปล่า ที่นะครับจะได้เห็นว่าโอเค พอมันโลภมากๆตึงมากๆเนี่ยมันจะมีการลดหย่อนลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 80 หรือ 75 ราคา Bitcoin มันก็จะลดลงมานะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นเพียงแค่นะครับ 90 เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ หรือว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับมันก็ไปถึงนู่นนะครับระดับ 95 98 กันเลยนะ เราอาจที่จะไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากข่าวนี้นะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยได้ไหลออกจากตลาดนะครับ แล้วก็ทุนสำรองนี่ตกต่ำในรอบ 6 ปี หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นก็ได้นะครับ ทันทีที่นะครับทุนสำรองหรือว่า Bitcoin ที่สำรองอยู่ในตลาดเนี่ยตกต่ำลงแบบต่ำสุดๆนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 2018 เนาะตามรายงานของนักวิเคราะห์เนาะก็ยืนยันนะครับ อันนี้กราฟจากคุณคริปโตคอนะครับทันทีที่นะ Bitcoin นะที่มันอยู่ในกระดานเนี่ยมันถูกโอนออกไปนั่นหมายความว่าไง หมายความว่านักขุด หรือหมายความว่านักเทรดหรือว่านักลงทุนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะขาย Bitcoin เขาต้องการที่จะเก็บไว้เอง แล้วการที่ Bitcoin มันเหลือน้อยในกระดานเทรดนะครับหลังจากนี้ตัวเล็กตัวน้อยจะเข้ามาหรือว่าใครเนี่ยจะเข้ามาซื้อจำเป็นที่จะต้องถูกบังคับซื้อในราคาที่มันสูงขึ้นแล้วก็หายากมากขึ้น เรื่องนี้เองครับมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ทุกๆวัฏจักรอยู่แล้ว สัญญาณนี้มักจะเกิดขึ้นตอนที่ Bitcoin มากำลังจะเป็นขาขึ้นแบบขึ้นแรงๆเนาะที่นะครับปริมาณ Bitcoin ที่มีอยู่ในกระดานเนี่ยมันไม่เพียงพอเนาะเพราะว่านะครับปริมาณของ Bitcoin ที่ไหลออกไปเนี่ยก็ประมาณสัก 30,000 BTC นะเป็นมูลค่ากว่า 2.7 พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะและก็ในช่วงของ 30 วันที่ผ่านมา มีการไหลออกไปนะครับประมาณสัก 85,000 BTC คิดเป็นเงินมูลค่า 7.6 พันล้านดอลลาร์นะครับการถือครองนะครับโดยตลาดที่มีการลดลงเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราจนถึงตอนนี้ครับก็จากที่ประมาณสัก 2.7 ล้านเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 2.3 ล้านก็ถือว่ามีการโอนย้ายออกไปค่อนข้างที่จะมากเลยนะก็คือว่าอันเนี้ยคือมันไม่ได้เยอะเลยนะคือมันน้อยมากๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับพี่ตีซีซีอดีต CEO ของ Binance นะครับก็ออกมาซัดบอกว่าคุณควรขอโทษตัวเองนะที่ชื่อว่า Bitcoin เนี่ยมันจะตายนะหลังจากที่ราคามัน all time high เนาะซึ่งนะครับก่อนหน้านี้คุณซีซีเนี่ยก็ได้แชร์โพสต์นะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยกับ Bitcoin หรือว่าคิดว่า Bitcoin มันตายไปแล้วนะแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเชื่อคนเหล่านี้เนี่ยคุณก็ควรที่จะโทษตัวเองซะนะว่าคิดว่า Bitcoin มันจะตายนะเพราะว่าราคามันก็ลงมาต่ำโอ้โหเราอาจที่จะทำใจลำบากเนาะบางคนอาจที่จะเชื่อว่านะครับมันจะขึ้นบางคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันจะขึ้นอะไรอย่างนี้นะแล้วล่าสุดนะครับ CEO ของตัวCryptoQuantก็ได้ออกมาทวิตเนาะแล้วก็ออกมาตอบซีซีและออกมาเตือนซีซีว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยซีซีเขาเคยกล่าวถึงว่าคุณเนี่ยควรขอโทษตัวเองซะนะถ้าเกิดว่าคุณขาย Bitcoin ต่ำกว่าหมื่นนะเมื่อโน้นโอ้โห ตั้งแต่ปี 2019 เลยนะหลังจากนั้นนับราคามันก็พุ่งขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะซึ่งสิ่งนี้ครับซีซีเขาก็กล่าวถึงในส่วนของตัวความโลภของนักลงทุนเนาะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราอาจที่จะทำการ take profit หรือว่าเอากำไรออกมาบางส่วนครับอย่าโลภมากเกินไปอะไรแบบนี้นะคือถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะลงทุนได้กำไรจาก Bitcoin ถูกไหมครับก็ควรที่จะอย่าโลภมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้เลย แล้วก็คุณเนี่ยก็ควรที่จะลงทุนนะกับ Bitcoin ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมั่นว่ามันจะขึ้นอันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับนานาจิตตังความคิดของแต่ละคนเลยเนาะ มันก็เหมือนกับที่นะครับหลายคนบอกว่าตัว Terra Luna ตายแล้ว XRP ตายแล้วครับนิ่งสนิทนะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนก็ออกมาพูดว่า XRP ไม่ไป XRP ตายนะครับ Luna ไม่ไป Luna ตายนะครับแต่ทันทีที่ XRP ปั๊มขึ้นมานะครับ 20% Luna ปั๊มขึ้นมาที่ 30%กลับไม่มีใครออกมาชื่นชมว่าเฮ้ยทำไมมันพุ่งได้สูงขนาดนั้นถูกไหมอ่ะมันก็จะมีคนนะครับที่ได้กำไรคนที่ขาดทุนเนื่องจากว่าเราหรือว่าใครนะครับเข้ามาซื้อในจุดที่ราคามันแตกต่างกันอยู่แล้วมันก็จะมีกำไรมากกำไรน้อยบางคนก็ดอยต่อให้ตอนนี้คุณซื้อ Bitcoin นะครับคุณซื้อที่ราคา 73,000เลยตอนนี้คุณก็ดอยถูกไหมหรือนะครับคุณซื้อหุ้นของ Nvidia นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วถูกไหมครับตอนนี้คุณก็ดอยถูกไหมทำมันก็คือการเข้าของแต่ละคนเนี่ยมันก็ ราคาที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็เข้าใจได้นะและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 130 ล้านถูกไหมครับแต่ว่าก็มีการไหลออกไปนะครับในวันที่ 15 ที่ 139 ล้านนะครับ และในวันที่ 15 เช่นกันนะครับสำหรับตัว Flow Spot Ethereum ETF นะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 18 ล้านเนาะแต่ว่าก็มีเจ้าอื่นขายออกไปนะครับโดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่ 41.2 ล้านนะครับอันนี้ก็ถือว่ายังทำได้ไม่ดีเนาะแต่ก็นั่นแหละครับตัวเลขของวันจันทร์ยังไม่ออกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขของนู่นนะครับเมื่อวันที่ 15 เนาะ และตอนนี้นะครับในส่วนของตัวราคาของหุ้นที่ทำเกี่ยวกับในส่วนของตัว Bitcoin นะมันก็ได้บวกขึ้นมานะครับนั่นเป็นสัญญาณว่าไงครับหมายความว่าหลังจากนี้นะครับ Bitcoin อาจจะบวกอีกหรือเปล่าเนื่องจากว่าทุกๆ ครั้งที่นะครับราคา Bitcoin จะขึ้นหรือจะลงเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันมักจะไปก่อนเนาะแต่ตอนนี้บวกกันขึ้นมาประมาณสัก 4%กับ 3%เลยโอเคเป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้มันกำลังที่จะบวกขึ้นมาแบบแรงๆหรือเปล่านะครับแต่พอราคามันลงเนี่ยหุ้นมันจะลงก่อนเนาะก่อนที่ราคา Bitcoin จะลงนะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้สังเกตได้นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ